ตินไม่ต้องเปิดตู้เย็น ทำไมเปิดทำไม
หาของกิน
ไม่ต้องหนูกินเยอะแล้ว ป้า
ถ้าหาของกินที่ไหนกินเด้า
ฮะ
หาของกินที่ไหนกินเด้า
โอ๊ยหนูกินเยอะแล้วอะ
ผมชอบความพยายามของน้องเขานะ กูพยายลองดูนะไม่มีเมโลดี้เลยนะ เขาเอาแบบพูดตามเนื้อเลยนะ ชีวิตนี้เคยพูดอย่างนี้ปะ มึงพยายามยัง พยายามไหม เราต้องพยายามนะ เพราะว่าในสิ่งที่เราได้มา ในสิ่งที่เราได้มามันเป็นเพราะกูคนเดียวนะ
หนูอยากมีอายุยืนสัก100 ปีอ่ะ
เหล้ามึงกินเปล่า
เหล้าไม่กินอ่ะ
บุหรี่ดูดเปล่า
บุหรี่ก็ไม่ดูด
แล้วผู้หญิงมึงเที่ยวเปล่า
ผู้หญิงก็ไม่เที่ยวอ่ะ
แล้วมึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรตั้ง100 ปี
ว่าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับคุณผู้ชมมันมีแต่ความหลอกลวง หลอกลวงยังไงวะไอ้ยอง ก็อย่างเช่นบัวขาวตัวดำซีอิ๊วขาวสีดำปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกเตารีดกูรีดเองโอเลี้ยงกูจ่ายเองสั่งข้าวราดแกงแต่เอาแกงราดข้าวสั่งส้มตำแต่ได้มะละกอตำผมว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ยากจริง ๆ เลยนะครับประเทศไทยอะอยู่ไม่ยากหรอกแต่มึงอะไม่สมควรอยู่
有人。
คุยกันมาตั้งนาน ไม่คิดจะให้สถานะอะไรกูบ้างเลยเหรอ แค่พี่น้องอะไม่เอาแล้วนะ เสียเวลาวะเปลืองแบตชิบหาย ถ้าเป็นได้แค่พี่น้องอะนะ บอกแม่แบ่งมรดกให้ด้วยสัส
เฮาเกิดเป็นแม่ญิงบ่ดีไปหล่นตวยก้นป้อจาย มันดูไร้ค่า แต่เฮาหล่นแซงไปตังหน้า ละเอิ้นถามมันว่าปันห้าไปก่อ
ผมมิสตาดามุส วันนี้ผมจะมาขโมยความลับในหัวของคุณซึ่งไม่มีใครรู้มาก่อน ให้คุณนึกชื่อคุณไว้ในหัว แล้วนับซิว่ามีพยัญชนะกี่ตัวในการเขียนชื่อของคุณ เมื่อคุณได้จำนวนมาแล้ว ให้คุณคูณด้วย 9 ได้เท่าไหร่ไม่ต้องบอกผม ไม่มีใครรู้ แต่คำตอบนั้นมันจะเป็นตัวเลข2หน่วย ให้คุณเอาตัวเลขข้างหน้ากับข้างหลังมาบวกเข้าด้วยกัน แต่ไม่ต้องบอกใคร ไม่มีใครรู้ และผมจะทำการลบมันด้วยทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตก สี่ทิศ เอาคำตอบคุณมาลบที่สี่ แล้วผมจะทำนายแล้วนะ ถ้าผมทายถูก กด follow กดไลค์แล้วแท็กชื่อเพื่อนของคุณลงในคอมเมนต์หนึ่งคน <laughs>